แผ่นดินก็ดีไม่ว่าอย่างไรอย่างซึ่งจึงเจริญงอกงามไปบินขึ้นเพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้นฉันใดการงานทั้งหลายที่ต้องกระทําด้วยกําลังไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง คนทั้งหลายก็กระทาได้เพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้นฉันนั้นบุรุษผู้อาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงได้ประสบบุญบ้างไม่ใช่บุญบ้างฉันนั้นเป็นเนื่อว่าบุคคลทั้งหลายตั้งอยู่ในขันห้าเหล่านั้นแล้วจึงกระทำกุศลกรรมอักุศลกรรมได้เมื่อขันทั้งห้าเป็นอัตตา คือเป็นตัวตนเช่นนี้แล้วพระโคโดนกลับตรัสว่าเป็นอนัตตาถือว่าเป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมเอเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานปู่ย่าตายายทั้งหมดนะครับที่รับฟังช่องอาจารย์เช้าชาแนลแล้วก็เป็นผู้ที่ได้กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งแล้วนะครับวันนี้เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเรามาถึงเรื่องสำคัญของพุทธศาสนานะครับเนื่องจากว่า ในครั้งพุทธกาลหรือแม้กระทั่งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับที่ยืนยันว่าทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาเพราะโดยที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วศาสนาต่างๆนี่มักจะเชื่อเรื่องเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นพระเจ้าเป็นอะไรทั้งหมดเลยเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อ หรือข้อโต้แย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้นนะครับในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ก็เคยโต้เรื่องนี้กับนักบวชนอกศาสนามาแล้วนะครับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องของสัจจานิคนหรือว่านักบวชนิยมสัจจะนี่นะครับอยู่ในจุนลสัจจะสูตร คำพีมัธิมนิกายมูลปัญน,นาตอยู่ในปฐัยปิฎกเล่มที่12หน้าที่426นะัท่านสนใจปฐัยปิฎกก็ต้องไปดใูในเล่มนั้นได้นะครับโดยเรื่องมีเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพระบรมศาสดา,า,าก็คือพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับประทับอยู่ที่ภูตาคารสลาในป่ามหาวันป่ามหาวันเนี่ย ก็คือป่าใหญ่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆเมืองเวสาลีในคราวนั้นเนี่ยพวกสัจจนิครนผู้ถือตัวเป็นนักปราดใหญ่ก็ได้อยู่ที่เมืองเวสาลีด้วยเขาพูดในที่ประชุมเสมอว่าเราไม่เห็นสมณนะไม่เห็นพรามณ ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะตลอดถึงผู้ที่ยืนยันว่าเป็นอรหันตส,สัมมาสัมพุทธเจ้าจะโตวาทก,กับเราได้เลยผู้ใดโตวาทก,กับเราผู้นั้นก็จะต้องวันไหวถึงกับเงือโสมลักแลเลยทีเดียวแม้แต่เราจะโตกับเสาศิลาซึ่งไม่มีจิตวิญญ,ญาณเสาศิลาก็จะต้องวันไหวด,ด้วยวาทะของเราไม่ต้องพูดถึงมนุษย์เลยอันนี้ก็ เป็นการคุยโตโอ้อวดของวน,น้าสจะนิครนหรือเป็นนักบวชอีกศาสนาหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นนักโตว,วาทีชั้นเยี่ยมโดยคุยโตโอ้อวดว่าตนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีใครมาโตว,วาทีได้ขนาดพูดใส่ภูเขาเนี่นะครับหินผายังต้องหวั่นไหวเลยว่างั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอินเดียนะฮะตำนานอินเดีย จะจะทำอะไรให้มันหรือจะคุยอะไรให้มันไม่ไม,ไม่ไม่เป็นลักษณะโอวดมันก็ทําไม่ได้ทีนี้เมื่อมีการคุยโตโอเวอแล้วก็เล่าลือกันไปถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับอยู่มาวันหนึ่งพระอัศชิเทระเจ้าก็เข้าไปบิณฑบาตท,ที่เมืองเวสาลีพระอัศชิเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของพระพุทธเจ้าที่ไปพากที่ป่ามาหาวันนะฮะก็เป็นธรรมเนียมครับตื่นเช้ามาพระก็ต้องออกไปบิณฑบาต พวกสจัญิคนเนี่ยได้เห็นพระอัชชิเทละเจ้ามาแต่ไกลก็รู้ว่าเป็นนักบวชอีกศาสนาหนึ่งนะครับก็จึงรวมกลุ่มกันและเข้าไปเพื่อที่จะไตรถามดูว่าเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยเมื่อพวกสจัญิคนนี้รวมกลุ่มกันไปเห็นพระอัศชิแล้วไปถึงแล้วก็ถามว่าท่านอัศชิพระสมณะโคดมแนะนำสั่งสอนพวกสาวกอย่างไร คำสั่งสอนของสาวกโดยมากของพระสมณะโคดมเนี่ยสอนว่าอย่างไรพระอัศจจิเทลาเจ้าตอนนั้นก็รู้ว่านี่เป็นพวกนักบวชที่อยู่นอกศาสนาก็คืออีกลัทธิหนึ่งครับก็เลยตอบไปว่าคําสั่งสอนพวกสาวกโดยมากของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าสอนว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสังขารทั้งพวงเป็นอนัตตาธรรมะทั้งพวงก็เป็นอนัตตาพวกสจนิครจึงกล่าวว่าข้าพระเจ้าไม่ควรฟังพระสมณโคดมผู้กล่าวสอนอย่างนี้เสียแล้วถึงอย่างไรก็ดีไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง ข้าพเจ้าจะได้พบกับพระสมณะโคดมณที่ในที่หนึ่งแล้วจะต้องมีการสนทนากันขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งถึงอย่างไรก็ดีข้าพเจ้าก็จะได้เปลื้องพระสมณะโคดมออกจากความเห็นที่ผิดนี้เสียเมื่อได้เจอกันก็ในข่าวนั้นพวกกษัตริย์ลิชวีกษัตริชวีเนี่ยเป็นกลุ่มของกษัตริย์นะครับเพราะว่า ตรงนั้นนี่มีการรวมกันหลายๆเมืองน,นะครับดังนั้นตำนานจึงได้บอกว่าพวกกษัตริยชวีเนี่ยประมาณ500ประชุมกันอยู่ที่ลงสันถาคารก็คือประชุมสภพานนะลักษณะอย่างนั้นนะครับสัจจานิครนก็ได้ไปบอกพวกกฤชวีว่ามาเจอท่านทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าจะจามีการสนทนากับพระสมณะโอโดด ถ้าพระสมณโคดมอยากยืนตามค่อยคำที่พระอาจชิปูเป็นสาวกว่าไวา้พระเเจ้าก็จับชุดกระชากพระสมณโคดมมาด้วยวาทะของข้าพเจ้าเหมือนกับกุรุผู้มีกำลังจับแกะที่มีขนยาวแล้วชุดกระชากมาฉะนั้นถ้าไม่อย่างนั้นก็จะให้เหมือนกับคนที่ชักกระด้งใส่แป้ง ผู้มีกำลังเอากระด้งใส่แปงเล่าไปทิ้งลงในห่วงน้ำลึกแล้วจักหมุนกระชากไปมาฉะนั้นเราไม่อยากถ้าไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าก็จะคว่มจักหากจับจัเคาะพระสมณโคดมด้วยวาทะให้เหมือนนักเลงสุราจับจพาชนะกรองสุราคว่มปากลงหงายปากขึ้นเคาะแล้วเคาะเรา เพราะให้กากสุราออกฉะนั้นข้าพเจ้าจักเล่นงานพระสมณะโคดมประหนึ่งว่าคนมซักผ้าเปลือกปอให้เหมือนกับช้างอายุหกสิบปีลงสู่สะโบกณีที่ลึก,ลกแล้วเล่น่วงของตนด้วยอมน้ำพน้นกระพองของตนบ้างพ้นหลังของตนบ้าง พ้นที่ข้างทั้งสองของตนบ้างสอดมวงเข้าไประหว่างขาบ้างฉะนั้นขอพวกท่านจงมากับเราวันนี้เราจะมีการสนทนากับพระสมณะโคดม พวกกษัตริย์ิชวีบางพวกก็กล่าวขึ้นว่าพระสมณโคดมจักย่ำยีวาทะของพวกสัจจานิโครนหรือสัจจานิโครนจักย่ำยีวาทะของพระสมณโคดมบางพวกก็ว่าสัจจานิโครนหรือจักย่ำยีวาทะของพระสมณโคดมพระผู้มีพระภาคจาจักย่ำยีวาทะของสัจจานิโครนเป็นแน่แท้ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เริ่มสงสัยว่า ใครจะเก่งกว่าใครในการโต้วาทีครั้งนี้กับพวกสัจจานิครณเนี่ยคุยสัขนาดนี้นะครับมันก็เลยทำให้เรื่องราวนี่เกิดความน่าสนใจหนักกว่าการดวลดาบของชาวยุธจักรในหนังจีนอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงพากันสนใจแล้วก็ไปดูกันเป็นจำนวนมากนะครับลำดับนั้นเนี่ยพวกสัจจานิคนก็ห้อมล้อม ด้วยกษัตริย์ลิชวีอีก500คนนะครับไปที่กูตาคารศาลาปามหาหวันพอพวกสจัจริรนกับเรากษัตริย์ลิชวีเนี่ยนะครับ เดินทางไปถึงป่ามหาวันแล้วในคราวครั้งนั้นเนี่ยพิกษุทั้งหลายเนี่ยอยู่ในป่าก็กําลังเดินจงกรมอยู่สัจจานิครณจึงไปถามว่าเวลานี้พระโคดมอยู่ที่ไหนพวกข้าไปจาอยากเห็นภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าพระผู้มีพระภาคยาเสด็จเข้าไปประทับนั่งพักกลางวันอยู่ที่โคนต้นไม้ต้นนในป่ามหาวันสัจจนิครณพอได้ยินดังนั้น ก็จึงพร้อมด้วยกษัตริชวีเข้าไปในป่ามหาวันกล่าวคำปราศัยท,ท,ทักทายพระพุทธเจ้าและก็นั่งลงลิชวีบางพวกก็ถวายบังคมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อนแล้วจึงนั่งบางพวกก็แสดงความชื่นชมยินดีบางพวกก็เพียงแต่กล่าวคำปราศัยบางพวกก็ประนมมือน้อมไปทางสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกก็ร้องประกาศนามโคตของตนบางพวกก็นั่งอยู่แล้วบางพวกก็นั่งลงก็คือต่างต่างคนต่างทําอิริยาบถของตัวเองนั่งลงนะฮะกร,ริย์ลิชวีนี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าด้วยด้วยความเห็นแบบนี้ซึ่งนับถือสัจนิครนแล้วก็มีนิสัยแตกต่างกันทั้งๆท,ที่เป็นลิชวีด้วยกันเนี่ยนะครับก็ ทำให้เกิดการเขาเรียกว่ามีการส่งไส้ศึกไปทำให้กษัตริชวีเนี่ยระแวงกันเองแล้วก็เกิดสงครามแล้วก็พ่ายแพ้นะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวผมถ้ารวบรวมได้ก็จะนำมาเล่าอีกต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าดูในป่ามหาวันแล้วก็จะเต็มไปด้วยพวกสัจนิครนแล้วก็พวกกษัตริชวีเนี่ยถึง500คนนะครับก็ถือว่า นั่งกันพลุดเลยทีเดียวนะครับพระพุทธองค์เนี่ยก็นั่งพักผ่อนอิริยาบถอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพร้อมแล้วก็สงบแล้วเนี่ยสัจจานิคนทั้งหมดก็นั่งลงเรียบร้อยแล้วก็จึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นว่าข้าพระเจ้าขอถามสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อพระ โคดมถ้าพระโคดมจะให้โอกาสในการตอบเพื่อที่จะแก้คำถามก็จงให้สัญญาณมาพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าต้องการจะถามสิ่งใดก็าถามเขาจึงถามว่าพระโคดมทรงแนะนำพวกสาวกอย่างไรพวกสัจนิคนนะครับก็ถือว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้มีปัญญาโตวาทีโตวาทะเนี่ยเรียกว่าภูเขาเนี่ยยังสะเทือนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพูดกับพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยอากับกิริยาที่แสดงเนี่ยก็ไม่ได้มีความเคารพนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์บางครั้งเนี่ยพระองค์ก็ถามคําตอบคานะครับแต่ว่าพอเริ่มต้นบทสนทนาขึ้นมาแล้วก็ถูกถามว่าสอนอะไรให้กับสาวกอย่างนี้นะครับพระพุทธองค์ก็จึงตรัสว่า เราแนะนำสั่งสอนพุทสาวกโดยมากว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนอนิจจ์เป็นเป็นอนัตตาสังขารทั้งปวงเนี่ยเป็นอนัตตาธรรมะทั้งปวงก็เป็นอนัตตาสัจจนิครนจึงกราบทูลว่าข้าพเจ้าจะอุปมาให้ฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอะจงอุปมาไปสัจจนิคน จึงอุปมาขึ้นว่าพระโคโดมพีชะคามพูตคามก็คือพืชต่างๆแล้วก็พวกต้นไม้ต่างๆไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึง่งซึ่งเจริญงอกงามไพบูนขึ้นเพราะอาศัยแผ่นดินทั้งนั้นฉันใดการงานทั้งหลายที่ต้องกระทําด้วยกําลังไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึง่งคนทั้งหลายก็กระทําได้เพราะอาศัยแผ่นดิน ก็ฉะน,นั้นบุคคลผู้อาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วจึงได้ประสบบุญบ้างไม่ใช่บุญบ้างฉะนั้นเป็นอันว่าบุคคลทั้งหลายเนี่ยตั้งอยู่ในขันห้าแล้วจึงกระทำกุศลหรืออกุศลได้เมื่อขันทั้งห้าเป็นอัตตาคือเป็นตัวตนเช่นี้แล้วพระสมณโคดมตรัสว่าเป็นอนัตตามันน่าจะไม่ถูกต้องนะ ครับเมื่อสัจิคนเริ่มต้นนะหัวหน้าสัจิคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยบทนี้เนี่ยเรียกว่าค้านคําสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยทีเดียวพระพุทธองค์เมื่อได้ทรงฟังดังนั้นแล้วก็ย้อนถามขึ้นมาว่าอักขิเวสนะอันนี้ชื่อของหัวหน้าสัจิคนนะฮะชื่อว่าอักขิเวสนะนะสัจิคนเนี่ยมีชื่อที่เป็นคณาจารย์ใหญ่ๆอยู่ 4- ี่ห้าคนนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คืออคิเวสนะนะครับพระพุทธองค์ก็ตัดว่าอคิเวสนะเธอว่าดูเวทนาสัญญาสังขานวิญญาณเป็นอัตตาของเราเป็นตัวตนของเราไม่ใช่หรืออคิเวสนะก็ตอบว่าใช่แล้วตนหมู่ใหญ่นี้ก็ว่าเหมือนขาพเจ้าเมื่อ ได้รับคําตอบดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่าชนมูใหญ่นี้จะทจาอะไรแกเธอเธอจึงโยนคานี้ให้เขาเธอจงแก้เองดีกว่าสัจจนิครนจึงทูลรับว่าข้าพระเจ้าว่าร,รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นอัตตาของข้าพเจักพระพุทธองค์พอได้ฟังดังนั้นก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเราจะย้อนถามเธอ เธอเห็นสมควรอย่างไรต้องแก้อย่างนั้นคือพระราชาผู้ได้ราชาพิเศษแล้วย่อมมีอำนาจในเว่นแฟนของตนเหมือนข้าคนที่ควรข้าริบรับสมบัติของคนที่ควรจะริบขับไล่คนที่ควรจะขับไล่เช่นพระราชาประเสริที่โกศลพระราชาอาชาศัตรูอย่างนี้จริงหรือไม่คิดเวสนาหัวหน้าสัจนิคนก็ตอบว่า จงพระพุทธองค์ก็จึงซักต่อไปว่ารูปที่เธอกล่าวว่าเป็นอัตตาของเรานั้นเธอมีอำนาจในรูปนั้นหรือว่ารูปนั้นของเรา,เาจงเป็นอย่างนี้เธอมีอำนาจที่จะบอกให้รูปว่ารูปของเรา,เาจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นเมื่อตรัสถามดังนี้แล้วนี่สัจนิคนก็จนปัญญารู้ว่าตัวพูดผิดเสียแล้วจึงนิ่งอยู่ไม่ทูลโต้ตอบอย่างไร ทรงซักถามเป็นครั้งที่สองก่อนหนิงพอถึงครั้งที่สามจึงตรัสว่าเธอจงว่าไปเวลานี้ไม่ใช่เวลานิ่งผู้ใดถูกตถาคตเจ้าถามปัญหาอันชอบทมถึงสามครั้งแล้วไม่แก่ศีรษะของผู้นั้นจะตกเป็นเก็ยเสียงเลยนะในขณะนั้นเนี่ยยักษ์ขวัชิระปาณีก็คือเท้าสากะเทวราชที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์นั่นแหละนะครับก็ทรงถือตะบองเหล็กเพชร อันลุกเป็นเปลวเพลิงมายืนอยู่ข้างบนสัจจานิครนนั้นร้องบอกออกปาว่าท้าสัจจานิครนถูกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถามปัญหาอันชอบทำทั้งสามครั้งแล้วไม่แก่เราจะไปชีสหายแตกโดยเป็นไปเจ็บเสี่ยงเลยทดเดียวยักษ์วัชรปานีนั้นก็ได้เห็นแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับสัจจานิครนเท่านั้นนะที่ปรากฏเนี่ย คนอื่นไม่เห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสัจานิครนพอได้เห็นแล้วก็ได้ยินที่พระพุทธเจ้าแม้กระทั่งยักษ์ได้พูดดังนั้นเนี่ยนะครับก็สะดุ้งตกใจกลัวนะครับอยากพึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จึงทูลขึ้นว่าขอพระสมณโคดมตรัสถามใหม่เถิดข้าพระองค์จะแก้ถวายจึงพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามว่าเ<ท>ธอจงกล่าว<ท>ว่า รูปเป็นตัวตนของเราเ,เ,เ,เธอมีอำนาจในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้หรือไม่สัจจานิคนก็จึงตอบว่าไม่มีพระโคดมเสียงอ่อนขึ้นมาเจียวจึงตรัสถามว่าเธอจงทำไว้ในใจครั้นจะกระทำไว้ในใจแล้วจงแก้คําต้นกับคําปลายของเธอหรือคําปลายกับคําต้นของเธอเนี่ย มันไม่สมกันนะมันไม่ตรงกันนะเชื่อมต่อกันไม่ได้เลยเราขอถามต่อไปว่าเธอกล่าวว่าเวทนาเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในเวทนาว่าเวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้หรือไม่สัจานิคนก็ตอบเสียงอ้อยๆว่าไม่มีพระโคดมเธอจงกระทำไว้ในใจว่า เมื่อแก้คำตอบเมื่อแก้คำถามของเราแล้วคำต้นของเธอที่กล่าวมาในครั้งก่อนกับกล่าวในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันนะเธอกล่าวว่าสัญญาเนี่เป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในสัญญาว่าสัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนี้ได้หรือไม่สัจจนิคนก็ตอบเสียงออยๆว่า ไม่ได้พระโคดมนี่แหละจำเอาไว้ว่าคําพูดเมื่อก่อนที่เธอบอกว่ามีตัวเป็นตัวตนของเรากับคําพูดตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วนะดังนั้นนะครับพระพุทธเจ้าก็ถามต่อว่าสังขารเนี่ยมันเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจบังคับสังขารว่าสังขารของเราจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้นไหมสัจนิคนก็ตอบได้คำเดียวว่าไม่มีอำนาจเลยพระโคดมนี่แหละ ก็จำเอาไว้ว่าเมื่อก่อนนี่เธอบอกว่ามันมีมันเป็นตัวเป็นตนตอนนี้ก็ตอบว่าไม่มีเมื่อตอบว่าไม่มีมันก็คําถามในเบื้องต้นกับคําตอบในเบื้องปลายคือคําพูดของเธอเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วนะนะครับพระพุทธเจ้าก,ก็ยังย้อนถามอีกว่าวิญญาณเนี่ยเธอบอกว่าเป็นเป็นตัวตนของเราเธอมีอำนาจในวิญญาณหรือไม่วิญญาณของเราเนี่ยจงเป็นอย่างนี้อย่าได้เป็นอย่างนั้น เธอทำได้ไหมสัจจนิครนก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้พระโคโดมนี่แหละเธอจำเอาไว้ว่าสิ่งที่เธอพูดในเบื้องตน้นกับสิ่งที่พูดในตอนนี้เนี่ยมันไม่ตรงกันอคิเวสนะรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงอคิเวสนะตอนนี้ตอบว่าไม่เที่ยงพระโคดมสิ่งใดไม่เทียงสิ่งนั้นเป็นทุกข หรือเป็นสุขเป็นทุกข์พระโคดมสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปร ى, ปรวนไปเป็นธรรมดาควรหรือที่จะเห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นของเราสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นตัวตนของเราสัจจานิคนตอนนี้ยอมรับโดยดุษฎีว่าไม่ควรถือเลยพระโคดมแล้วทรงยกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาซักถามในลักษณะเดียวกันนี้สัจจานิครเนี่ยไม่มี คำตอบที่เห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวนะได้แต่ตอบรับตอบรับทั้งหมดเลยดังนั้นในตอนหนึ่งพระพุทธองค์ก็เลยตัดว่านี่แนตักทีเวสนะบุรุษที่ต้องการแก่นไม้ถเออาขวานที่ขมเข้าไปป่าได้ไปเห็นต้นกล้วยใหญ่ซึ่งมีลำต้นตรงก็ตัดโคนต้นกล้วยนั้นแล้วตัดยอด และก็รากเอากาเออกก็ไม่พบแก่นแก่นใดวาททกของพวกเธอเมื่อเราซักไซไล่เลียงก็เป็นของไม่มีแก่นแกนนั้นเธอได้พูดไว้ในที่ประชุมที่เมืองเวสาลีว่าเราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ ที่เป็นคณาจารย์แม้แต่ผู้ปฏิญาณว่าเป็นพระอรหันตสัมสมาสามพุทธเจ้าซึ่งจะโต้ตอบกับเราแล้วจะไม่ไหวไหวไม่มีเหงื่อสมบลักแลเลยเราจะโต้กับเสาศิลาซึ่งไม่มีจิตวิญญาณเสาศิลาก็ต้องหนอนไหวไม่ต้องพูถึงมนุษย์มาบัดนี้เหงื่อของเธอได้ไหลออกมาเป็นหยดหยดเหงื่อที่ไหลออกมาทางหน้าผากของเธอหยดลงไปถปงแผ่นดิน ส่วนตัวเราไม่ไม,ไมีเหงื่อในร่างกายเลยครั้นตัดดังนี้แล้วก็ทรงเปื้องจีวรตรงหลุมพระศอก็คือเปิดจีวรให้ดูนะครับขณะนั้นก็มีพระสมีเหลืองดังทองคำเปล่งออกจากที่ที่พระองค์ทรงเปิดให้ดูแล้วก็พุ่งขึ้นไปในอากาศที่ทรงกระทำดังนี้ก็เพื่อปลื้มความสงสัยของมหาชน และพวกกษัตริย์ลิชวีทั้งหลายว่าพระองค์ไม่ได้มีเหงื่อเลยส่วนเหงื่อของสัจนิคนได้ไหลออกมาเหมือนกับน้ําไหลจากเครื่องยนต์ฉะนั้นขณะนั้นสัจนิคนก็นั่งนิ่งคอตกก้มหน้าหมดปฏิภาณไม่รู้จะทูลตอบโต้ต่อไปได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับว่าที่มาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะโตวาทากับพระพุทธเจ้าในครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากพวกสัจิคนแล้วเนี่ยก็ยังมีกษัตริย์ิชวีอีกเป็นจํานวนมากถึง500คนนะครับตอนนี้ผู้ที่เขาเรียกว่าจนแต้มจนด้วยกล้าวก็คือพวกสัจนิคนนะครับก็เลยยังไม่แน่ใจว่าแล้วเหล่ากษัตริชวีนั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นพวกที่มีทิฏฐิมานะ แล้วก็มีวาทะที่คมกริบเช่นเดียวกันจะยอมตามสจนิกรหรือว่าจะยังโต้กลับพระพุทธเจ้าซึ่งคงต้องติดตามตอนต่อไปแล้วละครับตอนนี้ยาวมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็โปรดติดตามตอนที่สองต่อไปนะครับเรื่องอัตตาอนัตตาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะฮะถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะรู้วิธีปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อให้ผู้คนได้เห็นกันได้ฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเอาละครับสำหรับตอนนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ